สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู บ้านน้อยบนรถเรานะครับ อันนี้คุณ จารุนะครับผม กำลังจะปีนขึ้นไปนะครับ ข้างบน ที่นั่ง เล่นนะครับชั้นสองแล้วก็ มีบ้าน ตัวเล็กนะครับ บ้านหลังน้อยของเรานะครับอยู่ข้างบน นี่คุณจะรู้ขึ้นไปนะครับ โครงสร้างของบ้านจะทำด้วยสแตนเลสและอลูมิเนียมนะครับ จาก คุณธาดาบ้านบนรถนะครับ ท่านใดสนใจก็ ลองติดต่อได้นะครับ ด้านข้างนี้สามารถเปิดได้นะครับ เราจะขายของก็ได้นะครับแล้วก็มี ออนนิ่งให้เราด้วยนะครับ ใช้ เราก็มีมุ้งลวดด้วยนะครับ ข้างในนี่ เราก็สามารถนอนได้ อันนี้ของเราเอามา เพื่อทำการนอนเล่นพักผ่อนนะครับ นี่นะครับสามารถเปิดได้ อันนี้จะเป็นแผ่นอะคริลิกมีลวดลายแล้วก็ เป็นน่าจะเป็นแผ่นอลูมิเนียม หลังคาออนนิ่งตัวนี้ก็เป็นจอโปรเจคเตอร์ DIY นะครับ แล้วก็เหล็กค้ำตรงนี้ก็จะทำเป็นน็อต เชื่อมน็อตร้อยใส่กันนะครับท่านใดจะเอายาวกว่านี้ก็ กางออกมาเต็มๆก็ได้ นะครับ ข้างหน้าเปิดได้นะครับเป็นหน้าต่าง เปิดได้หลังคาจะใช้วัสดุ คล้ายๆกับที่เรา ทำบ้านเนี่ยเป็นพีพีรอนอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ตรงนี้เรามีระบบน้ำด้วยนะครับ เรามีระบบน้ำด้วยนะครับ คุณธาดาก็ ทำให้เราอย่างดี นะครับมีถังน้ำถังน้ำนี่เราสั่ง ที่ธาดาสั่งให้จาก Lazada นะครับเป็นถัง ที่ใช้น่าจะเป็นถังพวก ใช้ยึดขาตั้งร่มชายหาดอะไรประมาณนี้แหละครับ เขาก็มาดัดแปลงทำก๊อกน้ำใส่ทำ ที่ระบายอากาศเชื่อมต่อเข้ามาที่ปั๊ม ตัวนี้นะครับทีนี้วิธีใช้งานเราก็เปิดวาล์ว แล้วก็เปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ฉีดน้ำลองดู โน่นเลยนะครับ ก็ได้ไกลอยู่นะครับ ก็โอเคอยู่ หรือว่าพับขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ กดขึ้นอย่างนี้ มันก็จะค้างตัวอยู่ได้ครับ นี่นะครับ ท่านใดอยากได้ ปั๊มตัวนี้จะเป็นปั๊มขนาด 3.0 แอมป์ 12 โวลต์ นะครับผม อันนี้ผมก็ยัง ทำความเข้าใจอยู่นะครับ บางทีก็มี เสียงบ้างนิดหน่อยนะครับ ปั๊ม 10.8 บาร์ 12 โวลต์ ก็ไปครับ นี่ก็เป็นรถของเรานะครับ นี่ด้านหน้านะครับ เปิดโล่งได้ วันนี้เรามารับลมที่ แก่งน้ำต้อนจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาดูด้านข้างตรงนี้นะครับ นู่นนะครับ เจ้าของบ้าน คุณตุ๊กตากำลังทำความสะอาดอยู่นะครับ นี่ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อคุณธาดาบ้านบนรถได้นะครับ เขาเป็นคนออกแบบและ สร้างติดตั้งให้กับเรานะครับผม ขอบคุณมากๆเลย ถูกใจมากๆเลยครับ นี่ครับ ข้างล่างนี่ เราใช้เป็นรถกระบะตอนเดียวนะครับ นำไปติดตั้งตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็ หลังจากเราไปติดตั้งมาเสร็จนะครับ เราก็ไปจดทะเบียน ที่ขนส่งนะครับ เราไปจดทะเบียนที่ขนส่ง นะครับ ก็ใช้ เอกสาร ใบคู่มือรถ นะครับ จะเป็นสำเนาก็ได้ หรือจะเป็นตัวจริงก็ได้ แล้วก็ ทะเบียนบ้านแล้วก็ บัตรประชาชนนะครับของเจ้าของรถ จากนั้นเราก็ขับรถไปที่ ขนส่งนะครับ ยังไม่ต้อง ไปขอเอกสารอะไรนะครับ เข้าไปที่ ช่องตรวจสภาพเลยนะครับ แนะนำว่า เราควรจะเอาสิ่งของต่างๆออกให้หมดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการจดทะเบียนเนี่ยเพราะว่าเขาจะมีการชั่งน้ำหนักด้วย สิ่งของต่างๆหมายถึงสัมภาระ ให้มันมีแต่ตัวตู้นี่แหละครับ พวกที่นอนหมอนมุ้งอะไรเราก็เอาออกก่อนน้ำเราก็เอาออกก่อนนะครับ หลังจากที่ตรวจสภาพแล้ว ชมจะมีนายช่างก็จะมาดูนะครับ ตรวจสภาพ ทีนี้เขาก็ ลง ความเห็นว่าเป็น ตู้บรรทุกนะครับสำหรับของผม คันนี้จดเป็นตู้บรรทุกนะครับ ก็เพราะว่าตอนเราปิดเนี่ย มันปิดหมดเลยนะครับ มันปิดหมดเลยทุกด้านนะครับ เป็นตู้บรรทุก ผมไปอ่านดูนะ ตู้บรรทุกนี่คือ มันจะเป็นลักษณะข้างล่างโล่ง ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่านายช่างเขาบอกว่าเป็นตู้บรรทุก นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากมีหลังคาแบบแคลรี่บอยนะครับ ตู้บรรทุกนี่มันใช้สำหรับรถตอนเดียวหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าคันนี้จดเรียบร้อยเป็น รถกระบะแบบ ตู้บรรทุกนะครับ ก็เขียนคำร้อง หลังจากที่เราตรวจสภาพเสร็จนะครับ นายช่างตรวจสภาพก็ ให้ว่าผ่านให้เป็นตู้บรรทุก เราก็มาที่ ประชาสัมพันธ์เพื่อเขียนคำร้องว่าเราจะเปลี่ยนแปลงสภาพรถของเรานะครับ จากเดิมเป็นกระบะบรรทุก 1,600 กิโลนะครับคันนี้ แต่ว่าในคู่มือมัน 1,785 นะแต่ว่า ในเล่มมัน 1,600 ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ทีนี้ พอชั่งน้ำหนักเนี่ยครับรถคันนี้มัน 2,200 กิโลครับ ผมคิดว่า เฉพาะตัว วินกันชนหน้า อันนี้ก็น่าจะมี50กิโลขึ้นแล้วนะครับ กันชนหลังก็น่าจะมี50กิโลบันไดข้าง สองข้างก็น่าจะมี50กิโลนะครับกันแข้งของผมนี่3หรือ4แผ่นนี้นะครับเป็นเหล็ก ผมว่าเฉพาะกันชนหน้าหลังกันแข้งแล้วก็ บันไดข้างนี้อาจจะมีถึง200กิโลนะครับ ประมาณแล้วก็ข้างบนนี้ ก็จะแสดงว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ220กิโลนะครับสำหรับตู้ตัวนี้ เป็นวัสดุสแตนเลสและอลูมิเนียมนะครับ อันนี้ก็ ถ้าท่านใดอยากจะลดน้ำหนักก็คงจะต้อง ไม่ใส่วินไม่ใส่กันแข้งไม่ใส่กันชนหลังก็น่าจะลดลงไปได้อยู่100กว่ากิโลหรืออาจจะ200เลยนะครับผมคิดว่า เนาะอันนี้เขาก็ แต่ว่าโดยรวมแล้วเราก็ขับขี่มา เราไปติดตั้งที่กรุงเทพนะครับแล้วก็กลับมาขอนแก่นก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับไม่ได้รู้สึกต้านลมอะไรเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นเพราะเราไม่ใช่คนขับรถเร็วอยู่แล้วก็ได้ แต่ว่า ผมว่ามันก็ไม่ ได้ต่างจากเดิมมากพอรับได้นะครับผมไม่มีปัญหา โอเคครับ ก็วันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ เป็นประสบการณ์